เดี๋ยวเข้า มาแจวมาแจว เอาไหมล่ะยก มาแล้วครับ เครื่องดื่มมาแล้วอ้วนจัด
นะครับ เมื่อวานนี้ได้พัก
จัดจัดจัด หิวน้ำให้ นี่เลย
มาค่ะ ถ้าเปิดเบียร์ถ้าเปิดเป๊ปซี่ค่ะ
กับของมาแล้ว
ออกมาหนาๆเด้อ ก็ตำบักหุ่งมาก่อนเลย
ไปกุ้ง
แนวง่าย
กินยังนี่เปิดเลย
เดี๋ยวนะคะ
ตัดบ่
เปิดเนี่ยนะ
เดี๋ยว กุ้งเต้น
ปลาเอาน้ำยา ปลาน้ำเป๊ปซี่
อืม
เป็นของแท้
ตำบักหุ่งครับ
ตัดเลย
แต่ไม่แข็งเลย ลุกมาเตะละ เอา
คือสะอาดเลยวะ
เหาะ อาบน้ำโตได้เนาะเบล
ฟัง
คือเป็นยังล่ะ ล้างเลย มาเมื่อถึงเราจะเอา
เปิดเบิ้ง เปิดเลย
หนึ่งสอง
กุ้งเต้นครับ
ชิมก่อน มันขอมันเป็นแนว
โอ้ยซิมเลย
สวยอัน
ไม่ไหว
เดี๋ยวแบบ
ผ่านบ่
อร่อยไหม
ซิมกุ้งเต้นไหม โอ้คือบ่สดเลย
มันกูจะในบ่วงแตก
ต้มยำครับ
ต้มยำหม้อไฟ
ตัวนี้ ตำปลา
ส้มตำทั้งสองเลย
ครับ
เหลือแต่ปลานิลลุยสวนเนาะ
อันนี้ ยัง ทอดเอ็นไก่ครับ
เอ็นไก่ทอด
เอ็นไก่ทอดค่ะ
เป็นยังนี่
เอ็นไก่ทอด
สุดยอด นี่ปีกไก่ทอด ซิมนี่ตับปลา
วันนี้กินอย่าง
ตอนนี้ซิมเอ็นไก่
ไม่ใช่
สุดยอดครับ สดตำปลาได้บานนะ
จำปาแสบ
ดูครับ
ตอนนี้ผู้สั่งปรุงแต่งว่าเพิ่นยัง
โอ้เหมือดฝนก็มาแล้วครับผม ตอนนี้ก่อนไป
อืม
มันฝนมาแล้วกันนี้
นะครับกินข้าวกันครับ แก้ว
บ่อยาก
แก่ข้าว เปิดแก้วเปิดแก้ว ทำไมล่ะโยม เปิดแก้ว
เหงาแม่ได้นี่ ไปเป็นยังสุด
เปิดแก้ว
พอแล้ว
เมนูสุดท้ายครับ
เมนูสุดท้ายนะคะ ปลานิลลุยสวน
สดต้มยำครับ หอนด้วยบาน ลองคอสวงบะได้เลย
ท่านนั่น
ปลาหมึก
ท่านบัว